มีความตื่นตระหนกอย่างมากกับ coronavirus หรือโควิด สิบเก้า ที่โลกกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ แต่เราก็คุ้นเคยกับการรับมือสิ่งนี้ในแบบของเราเอง การรักษาความสะอาด การรักษาสุขอนามัยที่เหมาะสม การล้างมือ และแน่นอนสิ่งที่ยอดฮิตอยู่ขณะนี้ คือการเว้นระยะห่างทางสังคม การเว้นระยะห่างทางสังคมหมายถึงการออกห่างจากผู้อื่นทางกายภาพ ซึ่งหมายถึงการหลีกเลี่ยงการจับมือและทักทายผู้คนที่ต้องมีการสัมผัสกัน ดังนั้นถ้าเราไม่จับมือกัน แล้วเราจะใช้มือทักทายกันได้อย่างไร ทำวันทยาหัตถ์ สัญลักษณ์มือ โบกมือ โค้งคำนับ หรือการนมัสเต ใช่แล้ว นมัสเต เป็นท่าทางการใช้มือที่ได้รับความนิยมมากที่สุดที่จะมาแทนที่การจับมือกัน ประธานาธิบดีของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้ทวิตเกี่ยวกับวิธีที่เขาทักทายนายกรัฐมนตรีของไอร์แลนด์ด้วยการนมัสเต ประธานาธิบดีของฝรั่งเศส เอมมานูเอล มาครอง ตัดสินใจที่จะทักทายคู่หูของเขาด้วยการนมัสเตเช่นกัน รวมไปถึงเจ้าฟ้าชายชาลส์ที่คนเห็นว่าใช้การทักทายด้วยการนมัสเตที่รู้จักและใช้กันในมาตรการการป้องกัน coronavirus ดังนั้นไม่เอา hello แล้วมานมัสเตกันดีกว่านมัสเตแปลว่าอะไร มันมาจากภาษาสันสกฤตนมัสเตเกิดจากการรวมคำสองคำคือนมัสและเตนมัสหมายถึงการโค้งคำนับ การเคารพ และการอวยพร ส่วนเตหมายถึงคุณ ดังนั้นความหมายที่แท้จริงของนมัสเตก็คือการโค้งคำนับคุณ นมัสเตในโยคะนมัสเตเป็นคำทักทายทั่วไปในโยคะเช่นกัน มันเป็นท่าทางที่จะส่งข้อความของจิตวิญญาณที่สงบสุขให้กับจักรวาล ด้วยความหวังว่าจะได้รับข้อความในเชิงบวกกลับมา และส่วนใหญ่การพูดนมัสเตยังเป็นวิธีการขอบคุณครูของพวกเขา หรือใช้เพื่อการแสดงออกถึงความโล่งอก นมัสเตยังใช้เพื่อการขออภัย และเป็นวิธีที่สุภาพในการยอมรับการกระทำผิดหรือการขออภัย วิธีการทำท่าทางของนมัสเตมันค่อนข้างง่าย นำมือทั้งสองมารวมกัน วางฝ่ามือตรงกลางลำตัวโดยให้ข้อศอกอยู่ข้างๆ แขนทั้งสองข้างควรอยู่ในระดับที่เท่ากัน นำนิ้วมารวมติดกัน และค่อยๆโค้งคำนับเบาๆ ขณะพูดนมัสเต ควรปิดตาและไม่ควรมีวัตถุใดในมือขณะทำท่าทาง และนี่คือนมัสเตที่สมบูรณ์แบบ แต่แน่นอนว่ามันจะสมบูรณ์มากขึ้นด้วยรอยยิ้ม ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการจับมือ กอด และการสัมผัสที่ไม่จำเป็นทั้งหมดซึ่งไม่ดีขณะกำลังมีการเว้นระยะห่างทางสังคม การขาดการสัมผัสทางกายภาพสามารถช่วยสร้างออร่าที่เป็นบวกมากขึ้น และลดโอกาสในการส่งต่อสิ่งที่ไม่ดี อยู่ในบ้านอย่างปลอดภัย และจนกว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้น นมัสเต ด้วยการระบาดที่ร้ายแรงของ coronavirus ทุกคนต้องมีการป้องกันขั้นพื้นฐาน สวมหน้ากาก หลีกเลี่ยงการสัมผัสทางกายภาพ อยู่ที่บ้าน และสิ่งที่เป็นที่รู้จักและมีประสิทธิภาพมากที่สุด ล้างมือ ถูกต้อง แต่คุณเคยคิดบ้างไหมว่าเจลล้างมือมีประสิทธิภาพแค่ไหน พวกมันฆ่าเชื้อโรคได้จริงๆหรือเปล่า เชื้อโรคสามารถอยู่รอดได้บนก้อนสบู่หรือไม่ คุณสามารถป่วยด้วยการใช้สบู่ก้อนได้หรือไม่ มีมากมายหลายคำถาม เจลล้างมือมีประสิทธิภาพแค่ไหน พวกมันฆ่าเชื้อโรคจริงๆหรือ น้ำยาฆ่าเชื้อโรคสำหรับมือมีมากมายหลายประเภท ทั้งเจล โฟม และน้ำยาเหลว พวกมันประกอบด้วยส่วนผสมจากแอลกอฮอล์ เช่น ไอโซโพรพานอล หรือเอทานอล และส่วนผสมที่ไม่จำเป็น เช่น กลีเซอรีน และน้ำหอม เจลทำความสะอาดมือที่ดีควรมีแอลกอฮอล์อย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อการฆ่าเชื้อโรคอย่างมีประสิทธิภาพ แต่เจลล้างมือสามารถฆ่าเชื้อโรคทุกชนิดได้หรือไม่ คำตอบคือ ไม่ หลากหลายการศึกษาแสดงให้เห็นว่าพวกมันสามารถลดจำนวนจุลินทรีย์ได้อย่างรวดเร็ว แต่ไม่สามารถกำจัดเชื้อโรคทุกชนิดได้ พวกมันอาจไม่สามารถกำจัดสารเคมีอันตราย สารกำจัดศัตรูพืช หรือโลหะหนักออกจากมือได้ พวกมันมีไว้เพื่อใช้โดยตรงบนผิวของคุณโดยไม่ต้องใช้น้ำ หลังจากทาคุณจะต้องถูให้ทั่วมือจนกว่าจะแห้ง การฆ่าเชื้อโรคด้วยเจลล้างมือสามารถทำให้มือของคุณสะอาด แต่ไม่การันตีว่าจะไม่ทำให้คุณป่วย ดังนั้นควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำทุกครั้งเท่าที่ทำได้ ตอนนี้มาถึงส่วนที่สองที่ทำให้เรากลืนไม่เข้าคายไม่ออก เชื้อโรคสามารถอยู่รอดบนสบู่ก้อนหรือไม่ คุณสามารถป่วยด้วยสบู่ก้อนได้หรือไม่ วัตถุประสงค์หลักของสบู่คือการทำความสะอาดร่างกายของคุณเมื่อล้างมือด้วยสบู่และน้ำสบู่ทำความสะอาดมือของคุณอย่างแน่นอน แต่มันจะทิ้งเชื้อโรคไว้บนก้อนสบู่ของคุณ เชื้อโรคเหล่านี้ส่วนใหญ่คือไมโครไบโอมของผิวของคุณเอง และไม่เป็นอันตรายมาก แต่ในบางกรณีเมื่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของคุณถูกคุกคาม และไม่สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคได้ ก็จะก่อให้เกิดโรค คุณอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อแม้กระทั่งเชื้อโรคจากผิวของคุณเอง ในกรณีนี้คุณอาจติดเชื้อหรือได้รับความเจ็บป่วย หากคุณใช้สบู่ร่วมกับผู้อื่นบางครั้งแบคทีเรียหรือเชื้อโรคบนผิวหนังอาจไม่เป็นอันตรายต่อพวกเขา แต่อาจเป็นอันตรายต่อผู้อื่น คุณสามารถส่งต่อไวรัสอย่างหวัดหรือไข้หวัดใหญ่ผ่านทางสบู่ก้อนได้ บางครั้งสบู่ก้อนก็ถูกทิ้งไว้ให้เปียกและมีคราบสกปรก ซึ่งอาจนำไปสู่การเติบโตของเชื้อโรคบนสบู่ ดังนั้นจึงแนะนำให้ทำสบู่ให้เปียกและทำให้เกิดฟองประมาณ สามสิบห้า วินาทีก่อนที่จะใช้ นอกจากนี้ยังจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้สบู่แห้งหลังจากใช้เสร็จเพื่อให้แน่ใจว่าเชื้อโรคทั้งหมดจะถูกฆ่า นอกจากนี้หากคุณมีระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่ดี คุณควรใช้น้ำยาล้างมือเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับเชื้อโรคโดยไม่จำเป็น นั่นคือทั้งหมดของวันนี้ สรุป ควรล้างมือหรือใช้เจลล้างมืออย่างถูกต้องจนกว่าจะแห้ง อยู่ให้ห่างจากเชื้อโรค มีสุขภาพดีและฉลาด คุณเคยโดนดุที่โต๊ะอาหารเย็นหรือไม่ หรือมีคนบอกคุณซ้ำๆว่ายืนตัวตรงหรืออย่านั่งหลังงอ ความคิดเห็นเช่นนั้นอาจทำให้คุณไม่ชอบหรือเครียด แต่พวกเขาไม่ได้ผิด จากระดับต่ำสุดจนถึงระดับความมั่นใจในตนเอง ท่าทางของคุณมีผลกระทบมากกว่าที่คุณคิด ท่าทางของคุณในขณะนั่งหรือยืนเป็นรากฐานสำหรับทุกการเคลื่อนไหวที่ร่างกายของคุณทำ และมันสามารถมีบทบาทสำคัญในการที่ร่างกายของคุณสามารถปรับให้เข้ากับความเครียดของมัน ความเครียดเหล่านี้รวมไปถึงท่าทางการนั่งแปลกๆ หรือน้ำหนักที่หนัก หรือที่สำคัญที่สุดคือแรงโน้มถ่วง ด้วยท่าทางที่ไม่ถูกต้อง กล้ามเนื้อของคุณต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อให้คุณมีความสมดุลและตั้งตรง เมื่อเวลาผ่านไป ท่าทางที่ไม่ดีสามารถทำให้ร่างกายของคุณอ่อนแอ และทำให้เกิดปัญหาอื่นๆ เช่น หนึ่ง ก่อให้เกิดการสึกหรอและการฉีกขาดบนข้อต่อและเอ็นของคุณ สอง เพิ่มโอกาสของการได้รับบาดเจ็บ สาม ทำให้อวัยวะบางอย่าง เช่น ปอดของคุณมีประสิทธิภาพน้อยลง สี่ สภาวะทางอารมณ์และความไวต่อความเจ็บปวดของคุณ การศึกษามากมายชี้ให้เห็นว่าโดยเฉลี่ยแล้วท่าทางของเราแย่ลงด้วยการใช้คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ที่ทำให้ต้องมีการมองลงเป็นระยะเวลานาน ดังนั้นท่าทางที่ดีจะเป็นอย่างไร เมื่อคุณสังเกตที่กระดูกสันหลังจากด้านหน้าหรือด้านหลัง กระดูกสันหลังทั้ง สามสิบสาม ควรจัดเรียงเป็นเส้นตรงซ้อนกันอยู่ด้านบนของกันและกัน จากด้านข้างกระดูกสันหลังควรมีสามโค้ง จุดหนึ่งที่คอของคุณ จุดหนึ่งที่ไหล่ของคุณ และอีกหนึ่งจุดเล็กๆที่หลังของคุณ หากพวกมันอยู่ในแนวที่ถูกต้อง เมื่อคุณยืนขึ้น คุณควรที่จะสามารถลากเส้นตรงจากจุดที่อยู่ตรงหน้าไหล่ไปด้านหลังสะโพกของคุณ ไปยังด้านหน้าของหัวเข่าที่อยู่ห่างจากหน้าข้อเท้าของคุณไม่กี่นิ้ว สิ่งนี้ทำให้ศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วงของคุณอยู่เหนือฐานสนับสนุนของคุณ ซึ่งจะช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ด้วยอัตราการฉีกขาดของกล้ามเนื้อที่น้อย ในขณะที่นั่ง คอของคุณควรตั้งตรง ไม่เอียงไปข้างหน้า ไหล่ของคุณควรผ่อนคลายด้วยแขนที่อยู่ใกล้ๆกับตัวของคุณ เท้าของคุณควรราบกับพื้น โดยเข่างอเป็นมุม เก้าสิบ องศา นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ท่าทางของคุณดีขึ้น หากคุณใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งที่โต๊ะ ลองจัดระเบียบใหม่ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ข้อมือ และข้อศอก อยู่ในท่าทางที่เหมาะสม นอกจากนี้คุณยังสามารถปรับหน้าจอต่างๆขึ้น เพื่อให้อยู่ในระดับสายตาหรือต่ำกว่าระดับสายตานิดหน่อย คุณควรลองนอนตะแคงข้าง โดยให้คออยู่ในท่าทางที่เหมาะสม และนำหมอนไว้ระหว่างขา สวมรองเท้าที่มีการรองรับส่วนโค้งที่ดี และรองเท้าส้นเตี้ย บอกลารองเท้าส้นสูง กระเป๋าเป้ควรสวมใส่ให้ติดกับด้านหลัง และดูให้มีความสมดุล หากคุณนั่งบ่อยๆ หรือนานๆ ให้ลุกขึ้นและเคลื่อนไหวเป็นระยะๆ และออกกำลังกาย การใช้กล้ามเนื้อของคุณจะทำให้พวกมันกระชับ เพื่อรองรับการเคลื่อนไหวต่างๆ ของร่างกายของคุณ ปรึกษานักกายภาพบำบัดหากคุณกังวลเกี่ยวกับท่าทางของคุณ เราหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ถ้าคุณเคยได้ยินว่าควรเดินวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ควรยกมือขึ้น ต่อให้คุณไม่มีเครื่องวัดออกกำลังกาย อย่างเช่น Fitbit หรือ Apple Watch ตามที่เครื่องวัดออกกำลังกายหรือเครื่องวัดก้าวบอก การเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันเป็นหนึ่งในหนทางที่ดีต่อสุขภาพที่สุด ขอบอกนะ ว่าเรามีอุตสาหกรรมทั้งหมดสนับสนุนคำพูดนี้ แต่ทำไมตัวเลข หนึ่งหมื่น นี้มันพิเศษตรงไหนกัน ทำไมไม่เป็นอย่างอื่น หมอกับนักวิทยาศาสตร์ไปเอาตัวเลขกลมๆ แล้วบอกว่ามันจะดีต่อสุขภาพแบบนี้มาจากไหน ที่จริงแล้ว ตัวเลขนี้ไม่ได้เกิดจากวิทยาศาสตร์ จุดเริ่มต้นของตัวเลขนี้ต้องย้อนกลับไปกลางยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในญี่ปุ่น ตอนมีเครื่องวัดก้าวที่สวมใส่ได้เครื่องแรกออกมา ผู้พัฒนาตั้งชื่อมันว่ามันโปเกะ ซึ่งแปลได้ตรงตัวว่าเครื่องวัดก้าว หนึ่งหมื่นเก้าพัน พวกเขาอาศัยโฆษณาชวนเชื่อในโตเกียวโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อโปรโมทมัน จากนั้นหลายสิบปีต่อมา ผู้คนก็พยายามเดินให้ได้ตามตัวเลขที่พวกเขาอ้าง เป็นเพราะการตลาดอันสร้างสรรค์ ซึ่งไม่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลย ไม่มีหลักฐานแน่ชัดบ่งบอกว่าคุณควรเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เพื่อให้มีสุขภาพดี ที่จริง สิ่งสำคัญคือคุณเคลื่อนไหวร่างกายเร็วขนาดไหนต่างหาก นั่นแหละวิทยาศาสตร์ งานวิจัยยังแสดงให้เห็นว่าการออกกำลังพอเหมาะหรือหักโหมจะสามารถช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ ลดความรู้สึกกระสับกระส่าย ทำให้นอนหลับสนิทขึ้น กระดูกแข็งแรงขึ้น และอื่นๆ ดังนั้นจึงมีแนวคิดมากมายให้ใส่ใจ เรื่องเวลาในการออกกำลังกายมากกว่าสนใจจำนวนก้าว ยกตัวอย่างเช่น ชาวอเมริกัน ประชากรส่วนใหญ่โดยเฉลี่ย ควรออกกำลังกายแบบพอประมาณอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือออกกำลังกายแบบหักโหม เจ็ดสิบห้า นาทีต่ออาทิตย์ และขอบอก เราเปลี่ยนหลักการนี้ให้เป็นจำนวนก้าวได้ด้วย เท่าไหร่นะเหรอ การออกกำลังแบบพอเหมาะ ช่วยเผาผลาญพลังงานอย่างน้อย สาม เท่า เมื่อเทียบกับการเผาผลาญตอนที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย งานวิจัยบอกว่าในบางคน การเผาผลาญพลังงานแบบนี้จะมีค่าเท่ากับการเดิน หนึ่งร้อยเก้า ต่อนาที หรือประมาณ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นคุณจะต้องเดินราว หนึ่งหมื่นห้าพันเก้า ต่ออาทิตย์หรือราว สองพันหนึ่งร้อยเก้า ต่อวัน แต่เฮ้ย ไม่ต้องห่วง หากคุณเดินไม่ได้มากขนาดนั้น ยังมีวิธีออกกำลังกายแบบอื่นอีกมากมาย หากคุณไม่ชอบการเดิน คุณก็แค่ต้องทำตามข้อแนะนำของสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาก็เท่านั้น ฟิตใน หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก จงทำกิจกรรมที่มีค่าเท่ากับการออกกำลังกายพอประมาณอย่างน้อยอาทิตย์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือทำกิจกรรมที่เท่ากับการออกกำลังกายแบบหักโหมอาทิตย์ละ เจ็ดสิบห้า นาที หรือจะทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปตลอดทั้งอาทิตย์ก็ได้ ขยับให้มาก นั่งให้น้อย จงเคลื่อนไหวตลอดทั้งวัน ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ดีกว่าอยู่นิ่ง เพิ่มความหนักหน่วง ออกกำลังแบบพอเหมาะหรือหักโหมจะดีที่สุด เมื่อร่างกายคุณคุ้นเคยมากขึ้นแล้ว จงเพิ่มเวลาและหรือความหนักหน่วงเพื่อให้ได้ประโยชน์มากขึ้น เพิ่มกล้ามเนื้อ จงทำกิจกรรมที่มีค่าเท่ากับการใช้กล้ามเนื้อแบบพอเหมาะหรือแบบหักโหม เช่นออกแบบแรงต้านหรือ weight training อาทิตย์ละสองครั้ง รู้สึกดีขึ้น การออกกำลังจะทำให้คุณนอนหลับสนิทขึ้น ความทรงจำ การทรงตัวและระบบทางความคิดดีขึ้น น้ำหนักจะลดลง ไร้โรคเรื้อรัง โรคจิตเสื่อม และซึมเศร้า มันเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะทำเพื่อสุขภาพได้ จงไปออกกำลังกายซะ ไม่ต้องสนเรื่องนับก้าวหรอก ชอบวิดีโอใช่ไหม